พี่เดือนได้ยัง ขออนุญาตนะครับ ถ่ายสวยๆนะถ่ายแก่ไม่ต้องถ่ายนะ
<laughs> อ่าฮะ40นี่เป็น18นะจ๊ะ
เป็น 30
<laughs> อ่าฮะ คนถ่ายนี่ก็เพิ่ง38 เองนะเนี่ย
ทางเจ้าภาพขอขอบคุณคุณสุชาติกองดีสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลท้ายทุ่งหมู่ที่3และคุณนภาจุลปัญญาสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลท้ายทุ่งหมู่ที่4บ้านบางเบนไว้เป็นอย่างสูงนะครับ
ว้าปวดขาว่ะ
ในชุดที่3นะครับทางเจ้าภาพขอเรียนเชิญ
เมื่อคืนนี่เขายกขาเดียว
เฉลิมจากศรีสะเกษ
อ่ะ เมื่อคืนเขายกขาเดียวถ้ายกสองขาคงไม่ปวด
เกสร ในสุขให้เกียรติขึ้นทอดผ้าบางสกุลขอเรียน
เชิญจ้า <laughs> เชิญจ้าเชิญจ้า มาที่หลังไม่มีโต๊ะนั่งแล้ว พี่หวีอยู่นู่นน่ะเหรอ พี่หวีอยู่ซุ้มนู่นน่ะ เออไปดูสิ ขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะฮะ
เขาสร้างสองรูปเป็นองค์พิจารณาผ้าพังบางสกุลนะครับขอกราบนิมนต์ครับ
<laughs> เออฮะ แล้วไม่เปิดหน้าจะจำได้ไหมว่าใครนะฮะนี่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 ฮะเปิดหน้าจังหน่อยสิเปิดหน้าแต่ลูกหลานจะได้จำได้
ส่งไปหารอดแดด
อ่าฮะ
ทางนะปะเนี้ย
อ่าฮะอ่าฮะ
แล้วไม่ใช่ไปสะดุดหินล้มด้วยที่ตรงนี้
ปวดขาตัวเนี้ยปวดขา
ครับทางเจ้าภาพขอขอบคุณคุณสมชายพุ่มแตงและคุณจำลองจุลพันธ์ไว้เป็นอย่างสูงนะครับ
กั้นใจเอา
ครับในชุดที่5นะครับทางเจ้าภาพขอเรียนเชิญตัวแทนอดีตสสวินัยภัทรประสิทธิ์พรรคภูมิใจไทยและคุณสมชายจันทอง
นี่ผมบอกเฮียกี่โมงแน่ ใช่ครับ โอเคโอเคเนี่ยไปรอก่อนหน้าบ้านนะพี่ก็คือหน้าบ้านในคลองตรงนี้แหละ ครับผม อ่า
พัฒนประสิทธิ์พรรคภูมิใจไทยและคุณสมชายจันทองผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 17 ไว้เป็นอย่างสูงนะครับ ในชุดที่ 6 นะครับทางเจ้าภาพขอเรียนเชิญคุณเพชรชัยธงรัตน์ประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลท้ายทุ่ง และคุณพิมพา ปิ่นล่มให้เกียรติขึ้นทอดผ้าบังสุกุลขอเรียนเชิญครับ กันสุขเสียชีวิตแล้ว 2 นางละอ นุชบุญเลิศ เสียชีวิตแล้ว 3 นายอำนาจ ขลุ่ยนาคเสียชีวิตแล้ว 4 นางกวาดเรียนรู้ยังมีชีวิตอยู่ 5 นางสุภาพขลุ่ยนาคยังมีชีวิตอยู่ 6 นางอำนวยพาจิตเสียชีวิตแล้ว 7 นาง นายนภา บุญนำมายังมีชีวิตอยู่ คุณแม่สำลีท่านเป็นผู้ที่มีความขยันขันแข็งมีอารมณ์ดีชอบทำบุญสุนทานและมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ แก่บุคคลทั่วไป ทางด้านอาชีพนะครับท่านได้ ทำอาชีพประกอบอาชีพด้านการเกษตร และนำพาลูกๆได้นำพาทำการเกษตรเพื่อสร้างฐานะครอบครัวให้ดีขึ้นและลูกๆทุกคนก็มีครอบครัวครบหมดและก็มี ยึดมั่นถือมั่นในพระพุทธศาสนา ในส่วนหนึ่งความจำของคุณแม่นั้นเมื่อมีอายุมากก็มีความจำยังดีมากจนกระทั่งเมื่อเช้าวันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2566 เวลา 0.4.30 น.ได้ลุกเข้าห้องน้ำตามปกติ พอออกจากห้องน้ำบ่นว่าเหนื่อยและขอนั่งสักพัก พอนั่งได้ประมาณ 5 นาทีท่านก็ล้มตัวลงนอนกับพื้น และเสียชีวิตในทันที อย่างสงบณที่บ้านของท่านเองบ้านเลขที่ 8 หมู่ที่ 3 ในวัย 96 ปี นับเป็นความสูญเสียของญาติผู้ใหญ่และคนสำคัญและของลูกๆหลานๆของท่าน ด้วยคุณความดีที่คุณแม่สำลี ขลุ่ยนาคได้สะสมไว้ขณะที่ยังมีชีวิตอยู่จนเกิดเป็นกุศลจิตและคุณความดีอันเป็นที่กล่าวถึงของคนทั้งหลาย ด้วยอำนาจ บุญกุศลที่ลูกหลานได้บำเพ็ญอุทิศให้จง บังเกิดเป็นพระปัจจัยหนุนนำให้ดวงวิญญาณของคุณแม่สำลีขลุ่ยนาคจงประสบแต่ความสุขในสัมปรายภพด้วยเถิด เพื่อเป็นการขอขมาคารวะต่อดวงวิญญาณของคุณแม่สำลีขลุ่ยนาคเป็นวาระสุดท้ายผมขอเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติยืนไว้อาลัยเป็นเวลา1 นาทีขอเรียนเชิญครับเมื่อยามทุกข์โศกเศร้าแม่เข้าใจ จุดล่มใสให้วิหกนกพึ่งพา คอยแนะนำพร่ำสอนคอยสอนสั่ง จะนอนนั่งให้เฝ้าฝึกมันศึกษา คอยถามไถ่ให้ไฟดีมีวิชา เป็นเครื่องหาเลี้ยงชีพตนจนวันตาย ชีวิตแม่เป็นแบบอย่างให้แก่ลูก เดินทางถูกถึงฝั่งฝันดังมั่นหมาย ประสบโชคประสบสุขสนุกกาย เลี้ยงตัวได้มีหลักฐานมีบ้านเรือน พระคุณแม่ยิ่งใหญ่ในใจลูก รักพันผูกได้พึ่งพาหาใดเหมือน จะจดจำคำสั่งแม่ไม่แช่เชือน ทำให้เหมือนแม่สั่งไว้อยากให้เป็น ต่อแต่นี้ไม่มีคุณแม่แล้ว ไร้วี่แววหาไหนก็ไม่เห็น เคยปรึกษาคุยสนุกทุกเช้าเย็น ต่อนนี้เป็นสุดแต่กรรมจะนำไป ลูกหลานญาติมาส่งแม่ในวันนี้ ต่างล้วนมีใจรักมั่นไม่หวั่นไหว ถึงอยู่ห่างแห่งหนตำบลใด ทั้งใกล้ไกลมาส่งให้แม่ไปดี ขอกุศลผลบุญลูกหลานสร้าง เป็นพลังส่งแม่ไปให้สุขี สู่สวรรค์ชั้นฟ้าสุขาวดี อันเป็นที่สุขสันต์นิรันดร์กาลด้วยรักและอาลัยลูกๆและหลานๆญาติพี่น้องทุกคนขอขอบคุณครับ ทางเจ้าภาพนั้นไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่จะตอบแทนบุญคุณของพี่น้องและแก่ผู้มีเกียรตินะครับที่ท่านได้ให้เกียรติมาร่วมฌาปนกิจศพของคุณแม่สำลีขลุ่ยนาคในวันนี้นอกจากท่านได้เดินทางกลับบ้านนะครับก็ขอให้ท่านได้โชคเดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับก็ขอให้ท่านได้โชคดีตลอดปีตลอดไปนะครับ ขอขอบพระคุณครับ ครับกับผมในนามตัวแทนของเจ้าภาพนะครับทางเจ้าภาพนั้นไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่จะตอบแทนบุญคุณของพ่อแม่พี่น้องและแก่ผู้มีเกียรติที่ท่านได้ให้เกียรติมาร่วมงานฌาปนกิจศพของคุณแม่สำลี ขลุ่ยนาคในวันนี้ทางเจ้าภาพนั้นต้องขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับถ้าเผื่อท่านเดินทางกลับบ้านนะครับก็ขอให้ท่านได้เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพขอให้ท่านได้โชคดี ตลอดปีตลอดไปนะครับ ครับแต่ผมได้รับมอบหมายให้ทำหน้าที่พิธีกรในวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณทางเจ้าภาพหากการทำหน้าที่ในวันนี้ในสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่องก็ต้องขออภัยและขอน้อมรับคำติชมและคำแนะนำจากทุกท่าน และขออุทิศบุญกุศล ที่ทำหน้าที่ในวันนี้เป็นอานิสงส์ส่งดวงวิญญาณให้คุณแม่สำลี ขลุ่ยนาค เป็นอานิสงส์ส่งดวงวิญญาณของคุณแม่สำลี ขลุ่ยนาคไปสู่สุคติภพนั้นไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่จะตอบแทนบุญคุณของพี่น้องและแก่ผู้มีเกียรตินะครับที่ท่านได้ให้เกียรติมาร่วมฌาปนกิจศพของคุณแม่สำลี ขลุ่ยนาคในวันนี้นอกจากท่านได้เดินทางกลับบ้านนะครับก็ขอให้ท่านได้โชคเดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับก็ขอให้ท่านได้โชคดีตลอดปีตลอดไปนะครับ ขอขอบพระคุณครับ ครับกับผมในนามตัวแทนของเจ้าภาพนะครับทางเจ้าภาพนั้นไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่จะตอบแทนบุญคุณของพ่อแม่พี่น้องและแก่ผู้มีเกียรติที่ท่านได้ให้เกียรติมาร่วมงานฌาปนกิจศพของคุณแม่สำลี ขลุ่ยนาคในวันนี้ทางเจ้าภาพนั้นต้องขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับถ้าเผื่อท่านเดินทางกลับบ้านนะครับก็ขอให้ท่านได้เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพขอให้ท่านได้โชคดี ตลอดปีตลอดไปนะครับ ครับกับผมได้รับมอบหมายให้ทำหน้าที่พิธีกรในวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณทางเจ้าภาพหากการทำหน้าที่ในวันนี้มีสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่องก็ต้องขออภัยและขอน้อมรับคำติชมและคำแนะนำจากทุกท่าน และขออุทิศบุญกุศล ที่ทำหน้าที่ในวันนี้เป็นอานิสงส์ส่งดวงวิญญาณให้คุณแม่สำลีขลุ่ยนาค เป็นอานิสงส์ส่งดวงวิญญาณของคุณแม่สำลีขลุ่ยนาคไปสู่สุคติภพด้วยเถิดนะครับขอขอบพระคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับสวัสดีครับ
ขอบคุณนะคะ